Microsoft ร่วมมือกันกับ Intel ใช้ความสามารถในการมอนิเตอร์ ซี พี ยู ดักจับมัลแวร์ที่ฝังเข้ามาในเครื่องเรา แล้วหลอกให้เครื่องเราไปขุดเงินคริปโตได้ งานนี้นะครับ ซี พี ยู ยี่ห้ออื่นไม่เกี่ยว <laughs> เกี่ยวเฉพาะคนที่ใช้ ซี พี ยู Intel นะครับ โดยเฉพาะ Intel ที่เป็น Intel Gen หก ขึ้นมานะครับ ก็ ซี พี ยู เก่าหน่อย สมัย Gen หก ก็มีผลกับเรื่องนี้ด้วยนะครับ คือทุกวันนี้ต้องทราบกันก่อนว่า malware รุ่นใหม่ๆ จะเป็น malware ที่หลอกให้เครื่องเราไปขุดเหมืองคริปโตให้กับเจ้าของ malware ซะส่วนใหญ่ คือเราจะไม่รู้ตัวเลยนะฮะ ถ้าติด malware ตัวนี้เข้ามา เครื่องเราจะมีอาการแบบปกติเลย เหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์ทั่วไปใช้งานได้ตามปกติ แต่เวลาที่คุณเปิดเครื่องทิ้งไว้เฉยๆ เขาจะทำการเอาเครื่องเราเอา ซี พี ยู นะฮะ และเอาความสามารถในการประมวลผลของเราเนี่ยไปขุดเหมืองคริปโต คือมันเหมือนกับการส่งกำลังขุดไปสนับสนุนกับชุดขับเคลื่อนชุดขุดเหมืองชุดใหญ่บนอินเทอร์เน็ตนะฮะ เหมือนเราไปช่วยสนับสนุนเขาอีกทีหนึ่งนะฮะ ซึ่งเราจะไม่รู้ตัวเลย แล้วเราก็กลายเป็น machine ที่จะขุดเหมืองให้เขาฟรีๆไปนะฮะ หลายคนโดนแบบนี้นะฮะ บางคนก็มีผิดสังเกตว่าไปดูว่า เอ๊ะ ทำไมเครื่องเรามันกินไฟเยอะเหลือเกิน เครื่องร้อนด้วยพัดลมร้องหึ่งอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมฮะ ซี พี ยู ก็ทำงานเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เก้าสิบ เก้าสิบแปด แตะเกือบร้อยแช่ยาวๆนะฮะ memory ก็กินเยอะถ้ามีอาการเช่นนี้นะ ให้สงสัยเลยว่าคุณกำลังโดนมัลแวร์แบบนี้นะครับ แต่บางทีเนี่ยมัลแวร์บางชนิดมันก็ทำให้เครื่องเนี่ย heat หรือว่ามี process สูงขึ้นได้ โดยที่ไม่ได้ขุดเหมืองก็ได้ เพราะฉะนั้น Microsoft นะครับ ก็เลยร่วมมือกับ Intel เพราะว่า Intel เนี่ยเขาจะมีฮาร์ดแวร์อยู่ตัวหนึ่ง ฝังอยู่ใน ซี พี ยู ของเขาตั้งแต่ Gen หก ขึ้นมา ฮาร์ดแวร์ตัวนี้ก็คือ Intel Threat Detection Technology หรือว่า ที ดี ที นะครับ เปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะฮะ จะเป็นชิปตัวเล็กๆที่สามารถมอนิเตอร์ประสิทธิภาพของ ซี พี ยู ได้นะครับ แล้วคอยส่งข้อมูลการทำงานให้กับ ซี พี ยู ที่เป็น โอ เอส ระดับกลางเพื่อตรวจสอบอีกทีหนึ่ง งานนี้ครับ Microsoft ก็เลยร่วมมือกับ Intel นะครับ โดยที่ไปทำฟีเจอร์นี้ในซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Microsoft Defender for Endpoint ไม่ใช่ Microsoft Defender ตัวฟรีนะฮะ เป็นตัว Endpoint ก็คือเป็นตัวที่ต้องเสียเงินนะฮะ จ่ายค่าบริการนะครับ สามารถตรวจจับสคริปต์ของ malware ขุดเหมืองครับ หรือที่เรียกภาษาอังกฤษว่า Crypto Jacking โอ้โห ชื่อเท่มากนะฮะ สามารถตรวจจับได้เลยนะฮะ ถึงแม้ว่า malware ตัวนี้จะพยายามซ่อนตัวอย่างแนบเนียนอยู่ใน VMware ก็ตามนะครับ ก็จะเจอได้ เอาข้อมูลนี้มาวิเคราะห์เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะแจ้งขึ้นมาว่าเฮ้ย มันมีการใช้ ซี พี ยู นะฮะ แล้วก็ คำนวณ pattern ซ้ำๆแบบเดียวกับพวก Machine Learning ที่ทำอยู่นะฮะ หลักการเดียวกันกับการถอดรหัสเลยนะครับ ก็ทำให้สามารถแจ้งเตือนมาได้ แล้วเราก็ไปจัดการค้นหาสแกน แล้วก็ไปฆ่ามัลแวร์ตัวนั้นทิ้ง เครื่องของเราก็ปลดพันธนาการจากการเป็นเครื่องขุดเหมืองฟรีๆให้ชาวบ้านเขาไปได้นะครับ งานนี้ สองอย่างคือคุณต้องมี ซี พี ยู Intel Gen หก ขึ้นไป สอง คือคุณต้องเป็นสมาชิกที่จ่ายเงิน Microsoft Defender for Endpoint นะครับ ต้องเสียค่าบริการนี้อยู่ คุณถึงจะทำเรื่องนี้ได้ ถ้าไม่มี สอง อย่างนี้ก็ไม่สามารถตรวจสอบได้ครับ
ล้ำหน้าโชว์